มือนี้ไม่ได้กดถ่าย
เนาะ ทำไม
สวัสดียามเช้านะครับชาว YouTube ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่พนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรี ถามว่ามาทำอะไรอ่ามาทำอะไรพี่มาขับรถกินข้าวฟรี <laughs> เอาพอดีเมื่อกี้ไปกินข้าวที่ตลาดนัด น่าจะเป็นตัวเทศบาลอำเภอ อำเภอหรือเปล่าพี่หรือยังไง
เทศบาลพนัสตลาดพนัส
อ่า ตัวอำเภอพนัสนิคมครับพอดีเข้าไปนั่งกินข้าวแต่เผอิญว่าแม่ค้าไม่ยอมเก็บตังค์ครับบอกให้กินฟรี ผมก็ยังงงเลยครับตอนนี้
งงเหมือนกันนะ
งงงงไหมพี่ผมก็งงนะ
งง
ใจดีมากเลยครับกับข้าวสามอย่างข้าวแกก็อุตส่าห์ไปซื้อมาอีก โอ้แม่ค้าที่นี่ใจดีมากเลยครับเป็นตลาดสดนะพี่นะ
ตลาดสด
ตลาดสดเป็นคุณป้าลืมถามชื่อครับ ใจดีมากๆเลยนะครับ แต่เผอิญก็เลยมา เข้าห้องน้ำตามปั๊มมีอยู่ปั๊มหนึ่งครับเข้าไปข้างในแล้วมีน่าจะเป็นเจ้าของปั๊มไล่หนีเลยครับบอกว่าไม่มีห้องน้ำที่นี่เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านส่วนบุคคลห้ามเข้าอ้าวโห วิ่งปาราบสิครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นบ้านแล้วเปิดเปิดปั๊มได้ไงวะ
อืม
ไม่มีห้องน้ำ
พอดีเป็นปั๊มเหมือนปั๊มโหลดแต่มันใหญ่นะพี่เนาะแต่
ปั๊มหลอดปั๊มเล็กๆแบบไม่มีแบรนด์
อืมปั๊มไม่มีแบรนด์แต่เราก็นึกว่ามีห้องน้ำครับพอดีเข้าเข้าไปข้างใน
ปกติปั๊มก็ต้องมีห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ก็บอกว่า ไม่มีเป็นบ้านห้ามเข้า โอเคสวัสดีครับแค่นี้นะครับ